สวัสดีค่ะ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักร้อยสูตรใหม่แล้วก็หลักสิบสูตรเก่านะคะ วิธีคำนวณสูตรนี้นะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเป็นหลักร้อย ใช้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ ใช้หลักหน่วยนะคะ สอง บวกนะคะหนึ่ง บวกหก บวกตามด้วยเก้านะคะ คงที่ สองบวกหนึ่ง บวกหกเป็นเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด เลขเด่นตัวแรกนะคะคือแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะ ได้สิบใช้ศูนย์ สูตรที่สองนะคะเป็นสูตรหลักสิบ วิธีการคำนวณนะคะใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวใช้หลักหน่วยนะคะใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองใช้หลักหน่วยเหมือนกันนะคะ แปดนะคะหลักหน่วยล่าง บวกเจ็ดนะคะหลักหน่วยท้ายที่สอง บวกตามด้วยเก้านะคะคงที่ แปดบวกเจ็ดบวกเก้านะคะเป็น ยี่สิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะห้าบวกหนึ่ง ได้หกนะคะ เลขที่ออก แปด สี่สามนะคะ สูตรนี้สูตรที่หนึ่งนะคะหลักร้อย เข้าที่แปดนะคะ สูตรที่สองนะคะ สูตรที่สอง เข้าที่สี่นะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะ แปดนะคะหลักร้อย บวกนะคะ บวกสามหลักหน่วย บวกหกหลักหน่วย บวกเก้าคงที่ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด บวกเก้าเป็นยี่สิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหกนะคะหกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปด สูตรที่สองนะคะหลักสิบ หนึ่งนะคะหลักหน่วย บวก สี่ หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้าคงที่ หนึ่งบวกสี่เป็นห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่นะคะสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่ง ได้หกนะคะ เลขที่ออก แปดหกสาม สูตรที่หนึ่งนะคะเข้าที่ แปดนะคะหลักร้อยสูตรที่สองนะคะหลักสิบ เข้าที่หก งวดถัดมานะคะแปด บวก สาม บวก ศูนย์ บวกนะคะเก้าคงที่ แปดบวกสามนะคะเป็นสิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ด บวกเก้านะคะเป็นยี่สิบเลขเด่นตัวแรกคือ ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สูตรที่สองนะคะ หนึ่งหลักหน่วย บวกเก้านะคะหลักหน่วย บวกเก้าคงที่ แปดบวกสามนะคะเป็น ขออภัยค่ะ เก้าบวกหนึ่งนะคะเป็นสิบ บวกเก้านะคะเป็นสิบเก้า เลขเด่นตัวแรกนะคะคือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออกนะคะ สอง ศูนย์ เก้า สูตรที่หนึ่งนะคะหลักร้อย เข้าที่สองสูตรที่สองนะคะ หลักสิบเข้าที่ศูนย์ งวดถัดมานะคะสอง หลักร้อยนะคะ บวกเก้า หลักหน่วย บวกหกนะคะ หลักหน่วย บวกเก้าคงที่ สองบวกเก้านะคะเป็นสิบเอ็ด บวกหกเป็นสิบเจ็ด บวกเก้านะคะเป็นยี่สิบหกเลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ดนะคะเจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปด สูตรที่สองนะคะหลักสิบ หนึ่งนะคะหลักหน่วย บวก เจ็ดนะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้าคงที่ หนึ่งบวกเจ็ดนะคะเป็นแปด แปดบวกเก้านะคะเป็นสิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เลขที่ออกนะคะ เจ็ด เจ็ดนะคะ เก้า สูตรที่หนึ่งนะคะหลักร้อยได้หกเจ็ดแปด เข้าที่เจ็ดนะคะหลักร้อยสูตรที่สองนะคะได้เจ็ดแปดเก้า ได้เจ็ดนะคะหลักสิบสูตรที่สอง งวดถัดมานะคะ เจ็ด เจ็ดหลักร้อยนะคะ บวกเก้าหลักหน่วย บวกหนึ่งนะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้าคงที่ เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก บวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด บวกเก้านะคะเป็นยี่สิบหกเลขเด่นตัวแรกนะคะคือหก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะได้แปด สูตรที่สองนะคะหลักสิบ สามนะคะหลักหน่วยล่าง สามบวกเจ็ดนะคะ บวกเก้า คงที่ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ บวกเก้าเป็นสิบเก้าเลขเด่นตัวแรกคือเก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ เลขที่ออกนะคะ เจ็ด ศูนย์ศูนย์ สูตรที่หนึ่งนะคะหลักร้อยนะคะได้หกเจ็ดแปดเข้าที่เจ็ด หลักร้อยสูตรที่สองนะคะเก้าศูนย์หนึ่งหลักสิบนะคะ เข้าที่ศูนย์หลักสิบ งวดถัดมานะคะเจ็ด หลักร้อย บวกศูนย์หลักหน่วย บวกนะคะห้าหลักหน่วย บวก เก้านะคะคงที่ เจ็ดบวกศูนย์บวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่ง ได้สามนะคะ สูตรที่สองหลักสิบ หนึ่งนะคะหลักหน่วยล่าง บวก ห้าหลักหน่วยท้ายที่สองนะคะ บวกเก้าคงที่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะคะเลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ดนะคะ เลขที่ออก สาม เจ็ดนะคะ เจ็ด สูตรที่หนึ่งนะคะ ได้หนึ่งสองสามหลักร้อยนะคะเข้าที่สาม สูตรที่สองนะคะหลักสิบได้ห้าหกเจ็ดเข้าที่เจ็ด งวดถัดมานะคะงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดนะคะ สามหลักร้อยนะคะ บวก เจ็ดนะคะ หลักหน่วย บวกแปดนะคะ หลักหน่วย บวกตามด้วยเก้าคงที่ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ บวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเก้านะคะได้ยี่สิบเจ็ดเลขเด่นตัวแรกคือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าหลักร้อยนะคะได้เจ็ดแปดเก้านะคะ สูตรที่สองหลักสิบนะคะสูตรเก่า ศูนย์นะคะหลักหน่วยล่าง บวก หนึ่ง หลักหน่วยท้ายที่สองนะคะ หนึ่ง บวกตามด้วยเก้านะคะคงที่ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้านะคะเป็นสิบใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สอง ตัวเลขที่ได้นะคะ คือศูนย์หนึ่งสองหลักสิบบนนะคะสูตรเก่า ส่วนเจ็ดแปดเก้านะคะหลักร้อยบนสูตรใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะ หลักร้อยนะคะได้เจ็ดแปดเก้า หลักหน่วยนะคะได้ศูนย์หนึ่งสอง จับคู่หลักร้อยนะคะกับหลักสิบนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะคะเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสองนะคะ แล้วก็เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนะคะ เก้าสอง ส่วนหลักหน่วยเนาะค่อยลงในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ